ต้นชมพู่ทับทิมจันทร์เนาะ อันนี้เป็นกิ่งตอนค่ะ แล้วก็มีลิ้นจี่ อันนี้ฝรั่ง Yaisom ตอนไว้ ตั้งแต่รุ่นส่งให้ป้าบัวบ้านสวนเนาะ Yaisom ตัดแต่งไว้หลายตอนแรกว่าจะส่ง ส่งลำบากก็เลยเก็บไว้ซะ อันนี้ก็ลิ้นจี่ ยังปลูกไม่หมด ต้นพุทราส้มโอนี้ซื้อมา พักไว้ก่อนยังไม่ปลูก คนหมักเนาะ ทั้งตอนทั้งซื้อนำค่ะพี่น้อง จักพันอย่างบรู้ บ่แม่น Yaisom ซื้อก็เลยบ่รู้จักพันค่ะ ส่วนส้มโอนี่ในสวนนี่ก็มีหลายต้นแต่ยังบ่ ติดหน่วยจากต้นเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นต่อเขาเนาะแตกแขนงขึ้น ตัดออกค่ะพี่น้อง มันบ่แม่นพันธุ์ที่ใช้ ต้นต่อเก่าเขา ด้านนี้มะเขือเปราะค่ะพี่น้อง มีทั้งดอกขาวดอกม่วง อันนี้ฝรั่งทับทิมสยามเพาะด้วยเมล็ด ได้กินซุกแล้วค่ะพี่น้อง ต้นนี้แต่ก่อนงาม งามกว่าต้น ที่สองค่ะ อันนี้เป็นต้นแรกเนาะที่งาม Yaisom เพาะต้นกล้านะ มันมีสิ่งกีดขวางเนาะ มี เอ ตะแกรงนะมาวางใส่ค่ะ ก็เลย ต้นฝรั่งก็บ่รับแสงแดดเต็มที่เนาะ โดนเพิ่นแน่กระทบกระเทือนล้างในการเจริญเติบโตแบบนี้ ต้นไม้อย่างกระยาพี่น้อง ถ้าเฮาโดนเพิ่นดูนี่โอ้ยนานใหญ่แท้ๆด้านนี้มะเขือเปราะ ต้นที่สองแต่ก่อนบ่งามค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ งามกว่าต้นนั้นแล้วเนาะ ได้กินหน่วยเขาแล้ว รสชาติก็ พอใช้ได้อยู่ คือมักซิดาบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ฝรั่งบ้านเฮามักซิดาคั่งแต่ก่อนนะโบราณน่ะนะพี่น้อง หน่วยน้อยๆสุกไวค่ะ ด้านนี้ฝรั่งกิมจูไร้เมล็ด สั่งออนไลน์อันนี้ค่ะ สั่งมานานแล้วเนาะ ปลูกตั้งแต่เดือนเมษาเมื่อกี้ค่ะ ยังบ่ถึงปี แต่ได้กินแล้วพี่น้องเป็นไส้แดงบ่แม่นกิมจูไร้เมล็ดได้เมล็ดน้อยนั่นแหละ ไร้เมล็ดเพิ่นนะ เป็นฝรั่งไส้แดงแต่ก็ ดีอยู่ค่ะ รสชาติก็ใช้ได้ ต้นนี้ทับทิมแดงค่ะพี่น้องมีต้นเดียวนี่แหละที่ Yaisom ซื้อมาปลูกกำลังใหญ่ค่ะกำลังงาม อันนี้กว่าสิใหญ่โอ้ยใช้เวลาอยู่ค่ะพี่น้อง พริกตะไคร้ตะไคร้นี่แกปลูกแล้วก็ยังบ่ได้กินจากเทื่อค่ะพี่น้อง ต่อไปก็สงสัยสิได้เอาออกคือกันแล้วเนาะ พอกีดงำอันต้นฝรั่ง Yaisom อีกต้นค่ะพี่น้องกิมจูไรเมล็ดเพิ่นน่ะนะ เป็นฝรั่งไส้แดงแต่บ่รู้ว่าพันธุ์อย่างเด้อบาทเนี่ย พริก ต้นนี้น่าสีบรอดค่ะเพราะว่าเป็นโรคเห็นบ่พี่น้องลำต้นเขาแห้งไหม้ ครึ่งซีกเลย เดี๋ยวให้หน่วยเขาตึงๆก็จังสิเก็บค่ะพี่น้อง Yaisom กับปลูกฟิกแซมนี่แหละ อีกต้นสุ้ยมี่สายน้ำผึ้งก็ได้กินเรื่อยๆค่ะพี่น้องรสชาติหวานกรอบอร่อย ติดหน่วยติดลูกโอ้ยดีอยู่ค่ะพี่น้องใช้ได้ใช้ได้ ได้ห่อเรื่อยๆอันนี้ก็กำลังเริ่มอีกแล้ว จักหน่อยก็จังสิห่อค่ะพี่น้อง ห่อไวเกินไปกับบ่ดีเนาะ Yaisom เคยห่อแล้วหางเทื่อก็ซีดไปเลยแบบนี้ ทางที่ดีถุงบางๆนี่ก็เอากระดาษมาห่ออีกรอบนึงก็สิดี กว่ากันอยู่ค่ะพี่น้อง บางที่ถุงบางไปราคาถูกนี่ ก็มีผลเสียเนาะ หมดแมงเจาะเข้าง่ายค่ะพี่น้องทำให้เกิดเป็นหนอนแบบนี้ ราคาถูกของบุดีกับบ่เป็นตาใช่ค่ะ ธรรมชาติรอบๆสวยงามดอกหญ้าสวยๆค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ